มาเลยค่ะเพื่อนๆซีซาร์กับ เมนูร้อนๆปลารักปลาทานปลานะคะทอดปลากับตำแตง ตำแตงจวดๆกับเพลง นะคะ เพื่อนๆว่ายังไงมั่งหิวหรือยัง อย่าไปแต่หลงกลกับโลกโซเชียลนะคะต้องมา เวลาหิวก็ต้องให้อาหารกับท้องหน่อยนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวคุณจะตกเป็นเหยื่อความหิว นะคะวันนี้วิทอดปลาตำแตง บางครั้งเราก็แยกแยะนะคะแยกแยะว่า โลกโซเชียล จะทำลายคุณทางด้านสมอง ฉะนั้นเราต้องมาบำรุงสมองกับ ทอดปลานะคะทอดปลา ทอดปลา โอ้น่าลุง กำลังใจให้ลุงเสมอมาลุงป้านะคะ ขนาดไปทุ่งนาลุงป้าทอดปลาทอดปลา ทอดปลากับตำแตงกับตำแตงแรงก็จะมี คนอีสานขาดอะไรไม่ได้ตอบสิตอบสิ น้ำปลาร้าขายดับขายดีมีน้ำปลาร้าบาย Vivi ก็ยังตำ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 แตงตำแตง ตำแตงจะได้มีแรงต่อสู้ ตำแตงจะได้มีแรงต่อสู้นะคะเพื่อนๆตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเพราะว่าต้องวิ่งนู่นวิ่งนี่ทำกับข้าว ถ้าเราอยู่กับ ฝรั่งนี่เขาจะตรงเป๊ะ หนึ่งแยกทำเมนูให้สามีแล้วก็แยกมาทำเมนูให้ตัวเองด้วย นะคะเพื่อน ดูสิดูสิดูสิ ทอดปลา เอ๊ะ ใช่รักปลาทานปลาทอด ดูสิดูสิ ปลา ปลา ปลาชมสวนกับ Vivi ทอดปลารักปลาทานปลา แล้วนาลุงพง รักปลาทานปลาดูสิปลา มีทอดปลาเดี๋ยวปิดไฟก่อน ทอดปลาแล้วก็ตำแตงแตง ชอบเมนูนี้ไหมคะ รักปลาทานปลาสมองดีสมองใสทอดปลา ปลานี้ชื่อ อะไรอะโดลาเลยโดลาเลย ปลามาจากประเทศไหนนี่ มาจากไหนก็ชอบถ้าขอให้ เรามีสมองดีสมองใสทานปลารักปลาทานปลานะคะ มิกสลัด ตำแตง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 บางคนตำแตง บางคนถ้าเป็นคนไทยนะคะเขาจะใส่ แต่น้ำปลาเขาไม่ใส่น้ำปลาร้าแต่ Vivi เป็นคนอีสาน เราก็อนุรักษ์ น้ำ ปลาร้าน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเงินล้านนะคะตำแตงใส่น้ำปลาร้ามันนัวมันนัวมันนัว จวดจวดไปเลยค่ะ ไปไป น้ำปลาร้าปอกปอกปอก ตำแตงใส่น้ำปลาร้ามันนัว บางคนถ้าเป็นคนไทยเขาจะใส่น้ำปลากับถั่ว ก็แล้วแต่ไอเดียดีๆนะคะ ไปเลย ไม่ <laughs> ใครบอกไม่รอแล้ว มารับได้เลย รอรับได้เลย มา กินหัว กินหาง บ้านเรานะคะ ถ้าตำแตงกับบางคนก็ทำส้มตำกับ น้ำปลาร้านะคะตำแตงวันนี้ตำแตงดูสิ อุ้ย แถมแครอทด้วย พริกจวดจวดไปเลยจวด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 